สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ แม่ก็เฮ็ดงานบ้านเด้อค่ะ ลูกก็นั่งเบิ่งการ์ตูนเด้อค่ะ นั่งบ่นั่งที่ต่ำใดนั่งที่สูงใดพ่อแม่พี่น้อง มันสิลดลงมาใด
Mommy.
แม่ก็ดูดฝุ่นเด้อค่ะ
Mommy.
Yes, honey.
Mommy.
What do you want? แม่ก็ดูดฝุ่นเด้อจ้า ดูดฝุ่นบ้านนะคะ เพราะว่าแม่โดนแมงมุมตัวน้อยแล้วค่ะ กัดเข้าที่ขานะคะบ่ถึงครึ่งชั่วโมงเด้อค่ะ
Mommy.
Yes, honey.
Mommy. Hi.
บ่ถึง20นาทีรู้สึกว่าแสบ แสบที่ขาแล้วมันก็พองขึ้นเลยเด้อค่ะบ่รู้ว่าสิเห็นชัดบ่อยู่ที่ขานะคะ เนี่ยค่ะพองอยู่นะคะ แล้วก็ปวดแสบปวดร้อนนะ ไอ้แมงมุมเข้ามาทางใดวะติเข้ามาทางประตูนั่นน่ะค่ะ เข้ามาทางมุ้งลวดนั่นน่ะค่ะนะ เพราะว่าลูกสาวข้อยน่ะ เพิ่นมือบอนนะคะ เพิ่นเอาตัวตุ๊กตุนเพิ่นแข็งๆนะคะ เอาไปแทงมุ้งลวด มุ้งลวดมันก็ขาดปุ๊นะ แล้วทีเนี้ยข้อยก็เอาเทปนะคะ ไปแปะไว้ ลูกข้อยก็หวังดีนะคะ คิดว่ากระดาษ คิดว่ามุ้งลวดมันสกปรก ลูกข้อยก็ไปดึงออกให้ค่ะ ก็เป็นรูโหว่2-3อันนั่นน่ะ มื้อเช้าข้อยนั่งเฮ็ดงาน อยู่คอมพิวเตอร์นั่นล่ะค่ะ นั่งกับพื้นพรมก็ไต่ขามา กัดปึ๊กสะบัดปั๊บ โอ๊ยเนาะไล่ฟาดนำก็บ่ทันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะเนี่ยแหละ ครั้งแรกเลยเด้อค่ะ มาอยู่อเมริกานิวเม็กซิโกนะ โดนแมงมุมกัดเด้อค่ะ ครั้งแรกเลยในชีวิตนะพ่อแม่พี่น้อง โดนแมงมุมกัดบ่เคยมีประสบการณ์เนาะเราก็มาอยู่ในรัฐนิวเม็กซิโกพื้นที่ทะเลทรายนะคะ ผู้ใดที่อยู่พื้นที่ทะเลทรายนะคะสิมีสัตว์มีพิษเยอะนะคะ พวกงูหางกระดิ่ง พวกแมงมุมมีพิษนะคะ พวกสัตว์มีพิษจะอาศัยอยู่เยอะนะคะ ในพื้นที่ทะเลทรายพื้นที่ร้อนนะคะ ผู้ใดที่อยู่ในรัฐพื้นที่ทะเลทรายอะสิเจอพวกสัตว์แบบนี้นะคะ ลูกข้อยเพิ่นก็นะหวังดีเด้อค่ะ หวังดีกับแม่เนาะไอ้บ่อยากให้มุ้งลวดมันเปื้อนนะคะบ่อยากให้มีกระดาษอิหยังไปแปะนะคะก็แกะให้หมดนะคะนะข้อยก็บ่คิดว่าข้อยสิโดนเด้อค่ะ นั่งไอ้ทำงานอยู่นะคะ คอมพิวเตอร์นะคะก็เสียบสายชาร์จไว้นะคะ ที่แรกมันก็มีโต๊ะอยู่ดอกค่ะ แต่ก็นั่งอยู่กับพื้นนั่นล่ะค่ะ มันสำบายกว่านะคะโน้ตบุ๊กก็วางไว้เทิงโต๊ะน่ะค่ะ ผู้ผัวน่ะเพิ่นบอกว่าฉันขอยืมโต๊ะแป๊บหนึ่งเด้อเอาไปเฮ็ดคลิปวิดีโอว่าซั้นแล้วก็บ่เอาออกมาให้เราแล้วก็เอาโน้ตบุ๊กเราวางไว้กับพื้นเราก็นั่งกับพื้นน่ะค่ะเราก็คิดว่าเพิ่นยังเฮ็ดอิหยังบ่เสร็จนะคะเพิ่นยังแบบว่าเฮ็ดคลิปของเพิ่นบ่เสร็จเราก็เลยบ่อยากยกโต๊ะมาพอเรายกโต๊ะมาแล้วเพิ่นก็ยกโต๊ะกลับไปเพิ่นบอกว่าเพิ่นยังเฮ็ดบ่เสร็จนะคะเราก็เลยบ่อยากมีปัญหากับเพิ่น ก็วางไว้กับพื้นน่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องนั่งถ้าเราไปนั่งอยู่กับโต๊ะนั่งกับเก้าอี้อะมันบ่ชินนะคะเพราะว่าเราเฮ็ดแป๊บเดียวเฮ็ดงานแป๊บเดียวน่ะนะเสียงดังอุ๊ยลูกข้อยเสียงดัง
Playing tricks at the playground.
ไอ้ แท็บเล็ตเพิ่นเสียงดังนะคะ
Don't cry.
Oh, I'm not cry.
Don't cry, baby.
Don't cry baby. Tell yourself don't cry baby.
Mommy?
Yes. เพิ่นเพิ่งจะร้องเพลงไปเด้อค่ะ เดี๋ยวสิเอาเพลงให้ฟังเด้อค่ะ เพลงที่เพิ่นร้องเนาะไอ้ My Stupid Heart เด้อค่ะ
What's that?
Yeah ที่แรกเพิ่นก็ใช้โทรศัพท์ข้อยนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง นั่งอยู่เทิงโซฟาร้องเพลง Stupid Heart เต้นนำเด้อค่ะยองแยงๆข้อยไปเอาโทรศัพท์มาเฮ็ดวิดีโอส่ำนั้นล่ะค่ะบ้านแตกพ่อแม่พี่น้องเอ๊ยเครียดให้ข้อยไอ้ว่าข้อยเนี่ยเอาโทรศัพท์มาเพิ่นบ่ได้ร้องเพลงข้อยก็เปิดแท็บเล็ตให้เพิ่นว่าไอ้ร้องเพลงฟังในแท็บเล็ตเอาเด้อเพลงของเธอน่ะเดี๋ยวแม่สิเปิดให้โอ๊ยกรี๊ดลั่นบ้านบ่ซั้นบ่พอใจไอ้เนี่ยล่ะค่ะเพิ่งสิเซาเนี่ยนะเพิ่งสิมาเซาเนี่ยล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไอ้เจ้าของป่วยนำไงไอ้ก็บ่ได้อยู่ซื่อๆเดะเลี้ยงลูกได้นะคะไอ้ยามเจ้าของป่วยก็เลี้ยงลูกได้แต่ลูกเพิ่นก็ดูแลอยู่นะคะลูกเพิ่นดูแลอยู่เนาะก็ตกใจคือกันล่ะว่าอุ๊ยลูกคือดูแลเราได้ดีคักแท้นะสามีบ่ค่อยได้ดูแลดีส่ำลูกเดะลูกดูแลเราดีคักเดะเมลิน่าดูแลข้อยได้
Mommy, mommy,
Huh?
open your doors.
Yeah, open the door. Singing. Singing stupid heart, come on.
Okay.
My stupid heart. I try to let you go. Okay. Okay, okay, okay.
Mommy?
Yes.
I baby, baby, I want baby, baby, mama, baby. I can't baby, mommy, mommy.
เวลาข้อยบ่สำบายนี่ เมลิน่าเพิ่นเบิ่งข้อยดีดีเดะเพิ่นนั่งเฝ้าข้อย เพิ่นหาเจล Cool Fever มาแปะหน้าผากให้ข้อย หายาพารามาให้ข้อยรู้จักเดะว่ายาพาราขวดใด หายาพารามาให้ข้อย เพิ่นสิรู้ว่าฝาแดงอะนะ มันก็สิมีอยู่อันเดียวน่ะค่ะในบ้านฝาแดงอะนะ นอกนั้นฝาเขียวฝาเหลืองหมดน่ะนะ เพิ่นก็เขย่าเขย่ามาเพิ่นว่า this one which one which one this one จั่งซี้แหมเราบอกว่าแม่นเอามาให้แม่เปิดฝา เอาน้ำให้แม่แหน่เพิ่นก็ไปเอาน้ำมาให้เดะ เอาน้ำมาให้กินยาแล้วเพิ่นก็นั่งเฝ้าเดะเพิ่นบ่หลับไดคันเพิ่นรู้ว่าเราป่วยเนี่ยเพิ่นนั่งเฝ้าไดแล้วเพิ่นก็จะเบิ่งเจล Cool Fever หน้าผากเรานั่นน่ะว่ามันแฟบโตลงยังสิแปะอันใหม่ให้ได้หรือยังจั่งซี้แหมเพิ่นนั่งเฝ้าเราจนเราหลับไดเราตื่นมาเนี่ยเพิ่นยังนั่งเบิ่งการ์ตูนยังนั่งมองเราอยู่ไดโอ๊ยนึกในใจแบบอีหล่าดูแลแม่ดีกว่าพ่อพู้นเด้อพ่อเพิ่นไปเฮ็ดงานแม่นบ่เวลาพ่อเพิ่นรู้ว่าป่วยจั่งซี้พ่อเพิ่นก็แค่แบบฟังทางสายซื่อซื่อจั่งซี้แหมคันว่าเมียฉุกเฉินอิหยังก็เพิ่นสิได้ฟ้าวกลับมาจั่งซี้แหมแต่ว่าเพิ่นละงานของเพิ่นบ่ได้จั่งซี้แหมงานของเพิ่นต้องอยู่หน้างานจั่งซี้แหมเพิ่นละงานบ่ได้เพิ่นต้องดูเครื่องจั่งซี้แหมแล้วผู้ลูกเนี่ยดูแลแม่ดีดีพ่อแม่พี่น้องตัวน้อยน้อยหนึ่ง3 ขวบ10 เดือน ดูแลแม่ดีคักนะคะปานผู้ใหญ่น่ะ บางครั้งข้อยก็อึ้งคือกันเดะคำเว้าของเพิ่นจั่งซี้แหมเพิ่นภาษาอังกฤษอะคันว่าเพิ่นเก่งเพิ่นเก่งกว่าข้อยเด้อเพราะว่าเพิ่นเป็นเจ้า accent นะคะเป็นเจ้าภาษา เพิ่นเด็กน้อยมันเรียนไวนะคะ ที่เขาบอกว่าไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากเรา accent ยังบ่ได้เลยนะคะ แต่ลูกอะ accent ได้แล้วนะคะ เก่งเก่งกว่าแม่นะคะคำเว้าคำจาเนี่ย เวลาเพิ่นคุยกับพ่อเพิ่นเนี่ยคุยคือจั่งผู้ใหญ่คุยกันจั่งซี้แหม เวลายามคืนเนี่ย3 ทุ่มละ3 ทุ่มครึ่งจั่งซี้แหมข้อยสิหลับข้อยสิบอกว่าไปอยู่กับพ่อเด้อเพิ่นก็สิหิ้วแท็บเล็ตเพิ่นน่ะไปนั่งอยู่กับพ่อเพิ่นเดะนั่งคุยกันน้องแง้งน้องแง้งแง้งแง้งพากันนอนเที่ยงคืนน่ะพ่อกับลูกอะนะข้อยเห็นข้างหลังนั่นแหมสีน้ำตาลน่ะแหมข้อยคิดว่าคนมานั่งเบิ่งข้อยข้างหลัง <laughs> ข้อยตกกะใจข้อยตื่น ข้อยยังหลอนอยู่ ข้อยตื่นข้างหลังน่ะแหม นั่นแหละ เพิ่นก็เลยได้ภาษาจากพ่อเพิ่นนะคะ เวลาเพิ่นเว้ากับข้อยเนี่ย อยู่นำกันสองคนเนี่ย เพิ่นเว้าคือผู้ใหญ่ใด บ่แม่นเว้าเด็กน้อยคุยกันเดะ เว้าคือผู้ใหญ่คุยกันจั่งซี้แหม คันเกิดว่า คันสิเว้าภาษาเบบีจั่งซี้ เพิ่นสิเว้านำเราตอนช่วงเพิ่นแบบว่าเพิ่นงอแงจั่งซี้แหม เพิ่นเฮ็ดหยังผิดจั่งซี้แหม เพิ่นจะเว้าภาษาเบบีใส่เรา บางครั้งเนี่ย เพิ่นสิเว้าแบบ เว้าออกมาแบบ คือจั่งผู้ใหญ่แบบฉลาดคัก แบบมีประสบการณ์เนี่ยคุยกับเราเดะ แล้วเว้ามาถูกนำใด เรานี่ตกใจเดะ ตกใจคำเว้าของลูกเจ้าของน่ะแหม แบบ IQ ของเขาเนี่ยดีกว่าเราเนาะ นึกในใจเนาะ เรานี่คือบ่พัฒนาแหน่หวา นึกในใจ accent พยายามสิเว้าก็เว้าบ่ได้ นึกในใจ ไอ้ฟัง accent ฉันบ่ได้ก็ฟังแค่รู้ว่าฉันหมายความว่าจั่งใด มันแปลว่าอิหยังก็พอ บ่ต้องเอา accent ฉัน จั่งซี้แหม <laughs> มันเว้ายาก มันบ่ได้ accent ก็ซ่างหัวมันเถาะ จั่งซี้แหม พอเราใหญ่มา ซ่างหัวมันเถาะ ซ่างหัวมันเถาะ ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ มันใช้บ่ได้ซะทุกอย่างนะคะทุกคน มันใช้บ่ได้ซะทุกอย่างนะคะ ช่างมันเถอะ ภาษาไม่ได้ ช่างมันเถอะ พูดไม่ได้ ช่างมันเถอะ มันใช้บ่ได้ทุกอย่างเด้อค่ะ คำว่าช่างมันเถอะเนี่ยทุกคน คันเฮามาอยู่ต่างประเทศน่ะ เฮาต้องเว้าภาษาเขาได้เด้อค่ะ เพราะว่านอกบ้านเขาน่ะบ่ได้เว้าภาษาไทยกับเฮา เฮาช่างมันไม่ได้นะคะ <laughs> เฮาช่างมันเถอะไม่ได้นะคะ คำว่าช่างมันเถอะใช้ไม่ได้ทุกประเทศนะจ๊ะ <laughs> นะ ภาษาพูดไม่ได้ ช่างมันเถอะ อะไรก็ช่างมันเถอะนะคะ มันใช้บ่ได้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง คำว่าช่างมันเถอะเนี่ยนะ ภาษาเนี่ยออกไปข้างนอกก็ต้องเว้าภาษาเขานะคะ ถ้าบ่เว้าภาษาเขา เขาก็บ่เว้านำนะคะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์นะคะ เดี๋ยวมาเว้าใหม่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาเว้าส่ำนี้ล่ะค่ะ คำว่าช่างมันเถอะ มันใช้บ่ได้กับทุกคนเด้อจ้านะคะ บ๊ายบายค่ะ